สวัสดีแฟนๆ อรุณสวัสดิ์ หลังเวลากาแฟเรา เอาหาสักกัน นี่หน่อยหนึ่งอยู่ เอาให้เบิ่ง เอาตำจอกกันจักหน่อย เอายามเช้าๆ จักโมงแล้ว ก่อน 7 โมงนะ มื้อวานนี่บ่ได้ออกรายงานข่าว ติดตามอยู่ว่าสิเอาเรื่องหยังมาออก หมดมื้อมีอยู่เรื่องเดียว เป็นเรื่องเป็นราวแหน่จักหน่อย เรื่องเหล้าเถื่อนในประเทศลาว ตายสี่มื้อวานเนี่ยนะ มันก็สิมื้อก่อนพู้นละ มื้อเขาเกิดเรื่องเกิดราวกันก็ได้ มันเป็นไปจั่งใดมาจั่งใดวะติ เหล้าเถื่อนเนี่ยนะ บ้านเฮาก็เคยมี ต้มเหล้าเถื่อนทั่วๆ ไป <laughs> ซากันฮอดว่า เอาโคลิดอนใส่ตื่มนะ เอาโคลิดอนไปฮองกัน ไปก้นกระทะ เห็นบ่ล่ะ ไอเพิ่นขึ้นมา เพิ่นสิมีกระทะอยู่เทิงๆ บ่ เอาโคลิดอน <laughs> ไปทาก้นกระทะไว้ มันสิได้เมาตื่ม บ่หยังดอก คิดแบบไทบ้าน ไทบ้านคิด บ้านเฮาก็เคยเฮ็ด สมัยใหม่ก็มาก็มีสารเคมี เมทานอล ว่าซั่น เมทานอลเขาใช้ในงานอุตสาหกรรมนะ เป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่ง <laughs> กินหลายตาย แต่ว่าเมาคือเหล้า แต่ว่าเจ้าบริโภคหลาย เสร็จบักกองดอง หัวดีขี้เหล้าทั้งหลายก็เอามาหยอดซะแล้ว หยอดตื่มเหล้า เพราะว่ามันเฮ็ดให้เมาตื่ม แต่ได้ราคา คือว่าก็สิหนึ่งเป็นสอง คันเอาเข้ามาเฮ็ดธรรมดากวดหนึ่งก็สิเป็นสองกวด แม่นบ่ คันเติมสารเพิ่นผู้นี้เข้าไป นั่นก็คือความมักง่ายคิดง่ายๆ ของนักเฮ็ดเหล้าเถื่อนทั้งหลายนะ เฮ็ดเพื่อขาย อยากได้เงินเขา เกิดการตายขึ้นมาบ้านเฮาก็เคยซากันมาโดนแล้วนะ ก็เลิกลากันไป หรือสิลอยมีอยู่ก็บ่รู้เรื่องนี้ แต่ว่ามันบ่ได้ตายอยู่บ้านเฮาซุมื้อนี้มันเงียบๆ คันมันตายเกิดมาเกิดจากกินเหล้า ก็เป็นข่าวกันไปแล้ว เห็ดหมู่นี่ก็คือกันบ้านเฮาอะนะ ไปเก็บเห็ดมา มีเห็ดพิษมาปน ก็เกิดการกิน กินแล้วก็ตายเกิดขึ้น มันก็เป็นข่าว สำคัญคือมันเกิดขึ้น มันตาย มันก็เป็นข่าวเรื่องพวกหมู่นี้ แต่ในประเทศลาว โน โน มันเสียชื่อประเทศ อย่าออกข่าวเด็ดขาด บ้านเฮา ข่าวบ่ดีบ่งาม อย่าเอามาออกประกาศ เสียชื่อประเทศ เรื่องราวมันเกิดขึ้นจั่งใดบัดนี้ เอาเรื่องคร่าวๆ นะ แฟนคลับเฮาก็สิฟังจากช่องนั้นช่องนี้มาเติบหนึ่งแล้วล่ะ กะวังเวียง คลิปล่าสุดที่เฮาเว้าเรื่องวังเวียงก็คือ สส. เพิ่นไปวังเวียง ว่าวังเวียงเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักนะ หมายเลข 1 นะ บ่ได้ดังเฉพาะในประเทศลาว คนไทยนี่ก็ไปดีนัก วังเวียงนี่ มียูทูบเบอร์ไปทำกันเยอะแยะ วังเวียง มีทางด่วนจากเวียงจันทน์ไปวังเวียงโดยตรง ทางด่วนประเทศจีนไปสร้างไว้ให้ 150 กว่ากิโลตินะ สะดวก แล้วก็รถทัวร์จากอุดรกับไปวังเวียงนะ รถทัวร์ยิงยาวเลยจากอุดร ทัวร์ไทยเฮานี่ ไปวังเวียง ก็เพราะว่าหยัง ก็เพราะว่าวังเวียงนี่แหละเป็นเมืองเด่นดัง คันแม่นประเทศไทยก็สิแม่นภูเก็ต <laughs> แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เป็นเกาะนะ เพิ่นดัง ดังสุดๆ วังเวียงนี่ ภูเขาทิวทัศน์ รีสอร์ทระดับอินเตอร์เนชั่นแนล บ่ว่าต่างชาตินานาชาติหยังไปกันตึ้ม แบ็คแพคเกอร์ทั้งหลาย วัยรุ่นหรือพวกฝรั่งต่างชาติทั่วโลก ที่ได้ข่าวไปออกันอยู่หั่นนะ ลงวิวงาม ต้นทุนต่ำ คือทางเหนือเฮานะ แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนี่ก็คือ กะคนแบ็คแพคเกอร์ทั้งหลาย หนุ่มๆ สาวๆ ฝรั่งไปออกัน นานาชาติไปเจอกันนะ มีกะกินเหล้ากินยาตามภาษานะ ตามภาษาวัยรุ่น การท่องเที่ยวมันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว มีร้านเหล้าเต็มไปเบิด แม่นบ่ล่ะ มีร้านเหล้า มีการพักโฮสเทล มีที่พักทุกรูปแบบนะ ว่าในวังเวียงเนี่ย ทุกรูปแบบ สิเป็นโรงแรมใหญ่ โรงแรมน้อย โฮสเทล หยังนี่มีเบิดนะ อันนี้ก็ไปแบบราคาถูก ก็เข้าร้านเหล้ากัน หนุ่มสาวเข้าร้านเหล้ากันเต็มไปหมดละ มันแบบเป็นมานานแล้ว แต่มันเพิ่งเกิดขึ้นหลักๆ เมื่อสัปดาห์นี้ ผ่านมา 2-3 มื้อมานี่นะ สาว เกิดการ ก็กินเหล้าโดยธรรมชาติ แต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นได้ไปผสมผิดสูตรติ หลายโพด ใส่หลายโพด เมทิลแอลกอฮอล์ อยากได้กำไรหลายนะ อัดเข้าไป เหล้าเถื่อน เฮ็ดให้กันกิน แล้วอยู่ร้านเหล้า แล้วมาปนขายให้เขา ขายของถูกๆ ให้ฝรั่ง บ้านเฮาบ่กล้าเฮ็ดเด้ <laughs> บ่กล้าเฮ็ดเด้ รู้ว่ามันอันตรายถึงชีวิตนะ ไม่ใช่ไม่รู้ คนลาวรู้ดีนะ เหล้าเถื่อนเหล้าปลอมตัวนี้ คนลาวรู้ดี แต่เขา จนเขาบ่กล้ากินแล้ว แต่ปานใดจั่งมากล้าเสิร์ฟฝรั่งเนี่ย <laughs> เอา ลองเบิ่งโลด มันสิซั่วส่ำใด มันกล้าเสิร์ฟฝรั่งนี่ เอา คนที่เสียชีวิตนี่มี อันที่พอสิฮู้จักชื่อนี่นะ สาวฮอลลี่กับสาวเวียงก้า เป็นคนสวีเดนกับเดนมาร์ก ไปพ้อกัน เด็กน้อยจบใหม่ อายุ 19 ปีเท่านั้นเองนะ พอสองข่าวนี่ สองนางนี่ออกข่าวนะ มันก็มีอีกคนไปเข้าโรงพยาบาลตึ้ม มีคนอเมริกา มีสาวออสซี่ ออสเตรเลียนะ เสียชีวิตตามๆ กันนะ อยู่ในโรงพยาบาลนะ สาวสองคนนี่ ฮอลลี่กับเวียงก้า ก็ไปรักษาอยู่เวียงจันทน์นะ อาการหนัก เวียงจันทน์เอาบ่อยู่ ส่งมาประเทศไทย มาเสียชีวิตอยู่ในประเทศไทยนะ เดี๋ยวอีกเป็น 10 กินเหล้าประเภทเดียวกันเนี่ย อยู่สถานที่ใกล้เคียงกันอยู่ในวังเวียงหั่นละ อีกเป็น 10 ยังอาการสาหัส โคม่า อยู่ในประเทศลาวนะ นี่ แต่เรื่องสำคัญคือลาวปิดข่าวนะ ในระดับรัฐบาลปิดข่าว ข่าวบ่ดีบ่งามอย่าเอามาออก ช่องต่างๆ ถืกคุม สื่อหลักๆ ถืกคุมนะ ห้ามเอาไปออกข่าวเด็ดขาด เสียชื่อเสียเสียงประเทศชาติ นั่นคือวิธีคิดของคอมมิวนิสต์คิด มันปิด เจ้าปิด บ้านเมืองเจ้าปิด คนลาวเจ้าปิด ปิดได้ เฮาก็บอกแล้วว่าสื่อนี่มันอยู่ในมือถือ สื่อนี่มันอยู่ในมือถือของทุกคน ทุกคนสามารถจะเป็นสื่อได้ เจ้าปิด ปิดลงไป แทนที่จะออกมาเปิดเผยความเป็นจริงเป็นจั่งใด คนทำผิดไปนำจับขบวนการเป็นจั่งใด กระบวนการเหล้าเถื่อนมันทำยังไง มันอยู่ไหน มันไปเรียบเรียงตามเรียบเรียงมาสิ นำถอนรากถอนโคนให้มันหมด โน บ่เฮ็ด เส้นใหญ่ ผู้ผลิตน่ะเส้นใหญ่ โรงแรมก็เส้นใหญ่ ก็บอกแล้วตั๊วว่าโรงแรมเนี่ยผู้ใดเป็นผู้มาซื้อ สถานที่ร้านเหล้าเนี่ยเป็นเด็กของไผนะ นั่นก็คือกอดกันไว้ กอดคนผิดไว้ กอดคนผิดไว้ กอดไว้ นั่นคือ สิว่ามันโง่หรือมันฉลาดก็แล้วแต่สิว่า แม่นบ่ล่ะ ประเทศไทยเขาเซาเฮ็ดกันแล้ว เขาต้องไปทำไอ้เรื่องที่ประเทศเสรี ประเทศพัฒนาเขาทำ ก็คือไปตามหาต้นตอผู้ผลิต มันมาจากไหนไอ้เหล้าเนี่ย มันสร้างความเสียหายให้กับการท่องเที่ยว มันทำให้เสียชีวิตนะ ผิดหลักสุขอนามัย เฮานี่ บ้านเฮานี่ มันจะต้องตามสืบตามค้น ตามไปวิเคราะห์วิจัยว่ามันเป็นจั่งใด มันเฮ็ดมาจั่งใด สูเฮ็ดจั่งใด ว่ามาดู จับมาแล้วเนี่ยนะ จะต้องเอามาพิสูจน์ จะต้องเอามา จับติดคุกให้มันรู้ว่าสูอย่าเฮ็ดอีก เรื่องแบบนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นมาอีก แต่ประเทศลาว อย่าไปหวัง คนทำผิดอุ้มไว้ นั่นละเมืองท่องเที่ยว อยากเป็นเมืองท่องเที่ยวของเขา แล้วข่าวเดี๋ยวนี้ พ่อแม่พี่น้องเขาเสียอกเสียใจ นักข่าวบ่ได้จักสำนักงานใดแน่ เขาทำข่าวกันมัน เอาเจ้าบ่เฮ็ด สำนักข่าวอื่นเขาเฮ็ด เขาก็ส่งหลักฐาน เขาก็ไปตามร้านเหล้า คนของเขาเสียชีวิตเนี่ยนะ ระดับอเมริกา ระดับออสเตรเลีย เดนมาร์ก สวีเดนนี่นะ มึงระวังสถานทูตเขาสิถอนออกเปียง นี่ละ เอารักษาคนของเจ้าของเอาไว้ รักษาไอ้พวกทำผิดเอาไว้ นี่คือความเป็นลาวนะ การท่องเที่ยวมึงจะยับเยินก็เพราะเรื่องแบบนี้นะ แทนที่จะไปติดตาม เคลียร์ปัญหาซะ ร้านมันทำผิดมันเป็นจั่งใด กระบวนการสูผลิตเหล้าสูเป็นจั่งใด สูมาผลิตเหล้าเถื่อนให้นักท่องเที่ยวกินนี่นะ คันมันกินแบบไทบ้านตายมันบ่เป็นหยังเด้ ลาวก็ลาวไปก็ปิดไปกับคนไทบ้านเดียวกัน กับไทยก็คือเคยเป็นนะ เขาก็เป็นเขา แต่อันนี้เนี่ยมันระดับนานาชาติแล้ว ระดับสากลแล้ว เขาก็เตือนประเทศเขาเลย สถานทูตเขาก็เตือนคนของเขาเลย อย่าไปเด้อ อย่าไปกินเหล้าลาวเด้อ คนมาเที่ยวเขาบ่มากินเหล้า บ่มากินเบียร์นี่นะ คันว่าเขากินเหล้ากินเบียร์เขาสิมาเฮ็ดหยัง นั่นก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยว แอลกอฮอล์นี่นะ คันแอลกอฮอล์เป็นพิษ <laughs> มันสิม่วนบ่ล่ะ การท่องเที่ยวลาวมึงจบ จบสนิทนะ อีกโดนละ ทั้งเศรษฐกิจก็บ่ดีอยู่แล้ว แฮ่งมาปิดข่าวเรื่องนี้ แล้วข่าวเจ้าปิดได้ แต่ประเทศอื่นเขาไม่ได้ปิด เขาโหมหนักนะ สี่ประเทศเนี่ยนะที่เสียชีวิตแหละ แล้วอีก 10 คนที่ยังนอนซมอยู่เนี่ย สิตายตื่มอีกหรือไม่ก็ยังบ่รู้นะ สิเอาไปรักษาประเทศไทย ประเทศไทย มาตายอยู่ประเทศไทย โหมประเทศไทยอยู่เด้ ว่าประเทศไทยรักษาบ่ได้ <laughs> ประเทศไทยก็พลอยเสียชื่อเสียงไปนำ อุตส่าห์รับคนไข้มาปัวต่อนะ สิโยนความผิด <laughs> โยนความผิดให้ประเทศไทย <coughs> แต่ว่าข่าวเขารู้กันว่าต้นเหตุมันเกิดจากที่ไหนนะ มันเกิดที่การท่องเที่ยวของประเทศลาว ให้เขากินเหล้าเถื่อน บริการร้านเหล้า บริการเหล้าเถื่อนนะ นั่นแหละ สิเบิ่งต่อไปว่า เอ้า ลาวสิเฮ็ดหยัง ว่าเชื่อเลยว่าบ่เฮ็ดหยังนะ เพิ่นอุ้มมาแล้ว อุ้มมาหลายแล้ว อุ้มคนของเจ้าของนะ อุ้มมาหลายแล้ว บ่ว่าคดีใดนะ อันเที่ยวก่อนนั่น หว่าง 2 เดือนที่แล้วก็รถสปอร์ตตำคนไทยตาย เงียบกริบ เหลือแต่กระดูกกลับบ้าน <laughs> อ้ายนั่นก็ได้ เอา อันนี้ก็ฝรั่งก็คือกัน เขาก็สิถอนตัวออกเป็นอย่างใหญ่เลยละ เอ้า บ่ได้เอ็นดูผู้ใด เอ็นดูแต่คนบ้านเมืองเจ้าของ บ่มีการติดตาม บ่มีการว่ามันไปไสมาไส บ่มีการสืบสวนเป็นทางการ เป็นที่ประจักษ์ ให้นานาชาติเขาได้มั่นใจ นั่นแหละการท่องเที่ยวของประเทศลาว ก็เฮ็ดกันนั่น เขาเรียกว่าแบบทำแบบลาวๆ <laughs> อุ้มพี่อุ้มน้องเจ้าของไว้ ต่างชาติเขาสิสำคัญสิยิ่งใหญ่ปานใด กูบ่สนนะ กูต้องอุ้มพี่อุ้มน้องกูไว้ กอดกัน กอดความผิดไว้ กอดคนผิดไว้ ปกป้องคนผิดนะ เอา อ่ะ โอเค นี่ก็คือเรื่องของลาว เขาสิเฮ็ดกันหยังไปต่อไปจั่งใด สิมีการสืบสวนสืบหยังกันไปเพิ่มเติมบ่ หรือสิปล่อยให้เรื่องนี้เงียบไป แล้วนานาชาติก็ห่างเหินการท่องเที่ยวลาวไปเลย อ้าว ก็แล้วแต่อันรัฐคอมมิวนิสต์ลาวเขาสิจัดการของเขาเองนะ นี่ก็มาเว้าสู่กันฟัง